สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นกับทางด้านไต้หวันนะครับ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประธานาธิบดีไส้อิงเหวินเป็นประธานในพิธีเข้าประจำการของเครื่องบินขับไล่ F สิบหก วี หรือว่า Viper ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดเนี่ยจำนวน หกสิบสี่ ลำที่ฐานทัพอากาศในเมืองเจียอีทางตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวันเมื่อวันนี้นี่เองนะครับโดยอากาศยานฝูงดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องบินขับไล่ F สิบหก เอ บี และเครื่องบินขับไล่ F สิบหก แบบเก่ากว่านั้นอีกจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลำที่จะทยอยเข้ารับการปรับปรุงด้วยการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากการพบหารือแบบออนไลน์ระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงซึ่งเป็นผู้นำของจีนและก็ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นี้ซึ่งหนึ่งในหัวข้อสำคัญที่ผู้นำสหรัฐหยิบยกขึ้นมาพูดคุยคือบริบทความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับไต้หวันโดยทางด้านโจไบเดนนั้นก็บอกว่าสหรัฐนั้นยังคงยึดมั่นต่อนโยบายจีนเดียวที่เคยให้การยอมรับรัฐบาลจีนในฐานะรัฐบาลกลางเพียงหนึ่งเดียวของจีนแต่คัดค้านความพยายามฝ่ายเดียวเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานะปัจจุบันของไต้หวันนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยผู้นำสหรัฐยืนยันนะครับว่าอนาคตเรื่องเอกราชของไต้หวันนั้นเป็นเรื่องของชาวไต้หวันเท่านั้นและก็ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับทางด้านรัฐบาลไต้หวันก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมายความสัมพันธ์กับไต้หวันเท่านั้นในขณะที่สีจิ้นผิงนั้นเนี่ยครับก็บอกว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนแล้วก็รัฐบาลจีนไม่ลังเลที่จะใช้มาตรการตอบโต้อย่างทันท่วงทีหากมีการล้ำเส้นจากกองกำลังสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนของไต้หวันนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดแล้วก็นี่แหละครับก็จะเห็นว่าทางไต้หวันนั้นเนี่ยนะครับก็ดำเนินการในการเข้าประจำการเครื่องบินรบเนี่ยนะครับเพิ่มเติมอีกเป็นจำนวนมากก็อย่างน้อยเนี่ยนะครับฝูงบินนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกทั้งหมดเนี่ยหกสิบสี่ลำแล้วก็เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่แทบทั้งสิ้นนะครับดังนั้นนี่เป็นความเคลื่อนไหวอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งก็ต้องดูปฏิกิริยาของทางด้านจีนนะครับว่าหลังจากนี้จีนนั้นจะมีปฏิกิริยากับเรื่องนี้อย่างไรนะครับแน่นอนการที่ไต้หวันนั้นเนี่ยครับมีการเสริมสมรรถนะเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ย่อมสร้างความไม่พอใจให้กับทางด้านจีนแล้วก็ข้อตกลงที่จีนนั้นได้เพิ่งพูดคุยไปกับสหรัฐอเมริกาก็ต้องดูครับว่าสหรัฐที่บอกว่ายึดมั่นกับนโยบายจีนเดียวนั้นจะปฏิบัติได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่า แน่นอนถ้าเมื่อไหร่เกิดความขัดแย้งขึ้นมาระหว่างจีนกับสหรัฐนั้นก็ต้องบอกว่าก็จะเป็นผลกระทบกับสองประเทศแล้วก็ผลกระทบกับประเทศอื่นด้วยครับดังนั้นจากสถานการณ์ ช่องแคบไต้หวันนั้นที่มันระอุอยู่แล้วเนี่ยการเข้าประจำการของเครื่องบินรบจำนวนมากครั้งนี้ก็อาจจะทำให้สถานการณ์นั้นยิ่งระอุมากขึ้นครับ